กินส้มนะครับน้องๆวันนี้เราจะมากินส้ม สักสองสามลูกนะครับสักสองสามลูกเนาะต้อง
หืม
เอาเอา ก่อนนะครับแล้วหนึ่งเราจะแรกปลอกปอกเปลือกนะครับปอก อันนี้ไม่ต้องห่วงครับคือ คือล้างเรียบร้อยแล้วนะน้องไม่ต้องห่วงนะครับ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงคือมันตกที่กัน ต้องเอามาด้วย ครับมันไม่มีอะไรต้องห่วงคือปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะ ล้างเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ปอกเปลือกขอโทษขออภัย ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมวันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว นะครับผมล้างเรียบร้อยแล้วโอเค เรามากินกันเลยนะครับผมอาม เปรี้ยวอมหวานนะ
เฮ้ยเนี่ย เอา ไอ้ตรงนั้น
อร่อยนะครับ
คนไม่หนาติดเดียวหนาติดแล้วไม่มีแต่เด็ก ตายอยู่ดี เออ เออ
อืม
หืม
โอเคเรามากินกันต่อ ลูกเนาะ นี่ บอกให้เห็นชัดๆเลยนะ
ช่วยทดลาวใต้
นะครับบอกให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ
ใต้ใต้ใต้ ใต้
บอกให้เห็นชัดๆเลยเดี๋ยวเราลง YouTube กันนะครับเดี๋ยวผู้ลง YouTube แล้ว นะครับผมอ่าบอกให้เห็นกันชัดๆเลย ไม่ได้โปรโมทอะไรนะครับวันนี้ นะครับผมนะวันนี้ บอกให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมากินกันนะครับว่า เป็นยังไง อันนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ อร่อยดีนะครับ
พูดปุ้ย มันพูดปุ้ย พูดเรื่องนั้นเราเรื่องกัน
นะครับอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยจริง
จ้าเอาหัว
อืม อร่อยครับเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้